ครับ ผ่านไอ้สายห้วยมาครับมาเห็นไอ้ เพิ่นเขียนว่าแหล่งอาหารของครัวเรือน ของครัวเฮือนครับ อ่ามาเบิ่งมันมันมีอีหยังนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นมีเขตกั้นไว้ได้นี่ ข้ามไปโลดเนาะ ไปเบิ่งครับเพิ่นเฮ็ดจังไดนี่ โอ้ เพิ่นปลูกอิหยังเนาะนี่ปลูกกะหล่ำพี่น้อง พุ่นน่ะ บานเพอเวอร์เพอเวกับหัวหอมพี่น้อง ปลูกกะหล่ำ แซมด้วยต้นมะฮุง ต้นมะละกอล่ะพี่น้อง โอ้มันเฮ็ดจังไดเนาะนี่เนาะ มันคือแดดแท้ สิเป็นหัวไหบ่ล่ะนี่ แต่ไอ้ยามมื้อแลงกับยามมันเช้าครับหนาว แต่แดดแดดมานี่โอ้ยร้อน สายๆมาร้อนครับ บ่ายๆนี่ มีฮอดถั่วพี่น้อง ถั่วน้องน้ำพุ่นกับโอ้ผู้น้องน้ำพุ่นครับ โอ้กะหล่ำพุ่นงามครับ กะหล่ำงามดี สิเป็นหัวดอกคือนี่ ว่าคะน้าก็ไม่แม่นกะหล่ำพี่น้อง มันปลูกกะหล่ำ คือหัวบัว คนที่ปลูกไปน้ำเลยนะครับคนไทยเฮ็ดว่าท่าแล้วอยู่ เดิน ปลูกหอมพี่น้อง เดี๋ยวมันหย่อนแสงผมถ่ายมาทางพี่อันนี้อันนี้มันมันมันแก้วพี่น้อง มันญี่ปุ่น เดี๋ยวผมถ่ายมาทางพี่ก่อน แหล่งอาหารเพิ่นพี่น้อง เพิ่นตั้งสวนเพิ่น นี่นะครับเดินเพิ่นน่ะ อันนี้มองเก็บเฟืองพี่น้องเห็นงัวเห็นควายนี่ โอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นสุ่มเป็นสุ่มไป โอ้ป่ายังหกอยู่พี่น้อง ต้นไผ่ต้นไผ่บ้าน ลำไยครับนี่ต้นไผ่บ้านก่อน ต้นกระเดาก็มีหัวหอมพี่น้อง หัวหอมปลูกกะหล่ำ สิปลอดสารพิษอยู่ครับนี่ เดินบนเฮ็ดว่าท่านแล้วครับมันสิ คอยเฮ็ดไปนี่ เดินนี่ เนี่ยครับ ปลูกผักบัว หัวหอม ปลูกกะหล่ำ ปลูกมันเทศ หัวมันแจ่วพี่น้องมันแจ่วแหละ ปลูกบักพริกครับหลุมบักพริก ห่างกันเม็ดหนึ่งครับ แต่ละหลุม ปลูกบักพริกไปนำ เสริมไปนำครับ เพิ่นบ่ได้อ่าเพิ่นคือสิบ่ได้ซื้อ บักพริก แหล่งอาหารครับ ปลูกไว้ถ้ากินเหลือจังขาย นี่น้ำครับ อยู่ตรงไอ้โอ่งมังกรพี่น้อง เพิ่นสูบมาไว้เพิ่นสูบมาไว้ก็ตักหดเลย นู่นสายยางเพิ่น จับหดจาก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 หล่น โอ้อันซ่อนครับ อ่างล้างน้ำมันรวยนะครับนี่ มั่งจากไอ้ห้องน้ำมาเลยครับนี่ เอามาหดสวน อ่างน้ำเพิ่นเนี่ยอ่างอาบน้ำนี่ เสียสละเลยพี่น้องเพื่องานนี่ อ่างอาบน้ำครับ โอ่งมังกรครับท่านี้ครับอุปกรณ์แหล่งอาหารเพิ่น เพิ่นเอาสามสี่อย่างก่อนครับนี่ พวกเดินเดินที่ยังเหลือเพิ่นสิเสริมเขามาอยู่นี่ จักเพิ่นสิปลูกหยังล่ะนี่ นี่แหล่งอาหารนี่เดินนี่ล่ะนี่ประมาณสักเครื่องไรพี่น้อง เพิ่นสิก็สิปลูกวัดสิแนวแล้วมั้ง ทางพี่มันพี่น้องมาเบิ่งต้นย่างใหญ่พี่น้องเอ้ย สูงลิบเลยต้นย่างนี่ ว่ามันธรรมดาพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นป่าคือกัน ป่าย่างเด้อพี่น้อง ปลูกด้วยมือคือกันพี่น้องเอ้ย นี่ป่าใหญ่แล้วเพิ่นสิปลูกหลายปีแล้วมั้ง ประมาณสิบกว่าปีแล้วล่ะนี่ต้นมันใหญ่ไหม พูดอ่ะปานป่าอยู่ ป่าบางใหญ่เลย เดี๋ยวผมพาย่างเข้าไปเบิ่ง ล่มลื่นพี่น้อง ฮะ ป่าหนาตึบเลยพี่น้อง ต้นใหม่มีแต่ต้นใหญ่ๆ พูดต้นย่างก็ได้ต้นมะกอกก็มีพี่น้อง ต้นไม้ใหญ่ มีสาววันหน้าแลนผ่านนะครับ โอ้ย พุ่นองค์หนึ่งทางในพุ่น เฮ็ดคูรูอยู่ มีต้นดอนย่างครับอยู่นี่ เพิ่นเสริมด้วยต้นย่าง ต้นยางนาพี่น้องเอ้ย ป้ายใหญ่ๆเพิ่นว่าเพิ่นป้ายอิหยังเนี่ยผมพาไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดป้ายหยังเบิ่งต้นมะกอกพี่น้อง มะกอกหวาน ต้นมะกอกใหญ่พี่น้อง เบิ่งหมากมันเด้อ โอ้ยมันก็เป็นดอก มันก็เป็นดอกพี่น้องนี่ บ่เป็นหมาก ปลา โอ้มองแรงกันผลิต เสื้อเพ่งเพิ่งก็พี่น้อง พุ่นน่ะโอ่งเพิ่น โอ่งน้ำ สิมาเฮ็ดระบบน้ำหยดกับว่าจัก นี่ต้นสักโอ้ใหญ่อะครับต้นสักนี่ ป้าที่โทษเลื่อยได้ล่ะครับนี่ ต้นสัก ต้นดอนมะขางนี่เป็นต้นสักพี่น้อง อันนี้มันต้นหยังผมเบิ่งบ่ออกเลย ต้นลำดวนบ่ อันนี้อันนี้ต้นนั่นกระเดาพี่น้อง ต้นใหญ่เหือนต้นกระเดานี่ พุ่นหางามัน ดอกก็สิ กำลังเป็นดอกพี่น้อง โอ้ ศูนย์เรียนรู้ครับพี่น้อง พืชเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรประณีตหนึ่งไร่ ไม่ยากไม่จน สวนพ่อเพียงกันเนาะพี่น้อง ต้นมะขามยักษ์คูนะ สวนพ่อเพียงคนนี่ต้นแดง เอาผมถ่ายเบิ่งละครับนี่ ตำบลใดนี่ นี่แหละครับ ย้อนแสงบ่ มันอยากกันแสงจังน้อยไปหน่อย เดี๋ยวผมถ่ายข้างพี่ มันสิเห็นบ่ ป้ายเพิ่นมันย้อนบ่ ป้ายเพิ่น นี่ครับน้ำห้วยจุ่มจังพี่น้อง บางหันผมตื่นเป็ดผมโอ้โห มันตนพี่น้องเอ้ย ผมก็ว่ามันหยัง ลำห้วยจุ่มจังครับ สายทางมันเป็นศูนย์เรียนรู้เกือบเบิดได้ครับนี่ สายทางผมมาเหมือน ยางมานำทาง พูดนะ พูดสอดพูดนี่พี่น้อง ทางผมมีป่าใหม่บางใหญ่หนึ่งครับเดี๋ยว โอกาสมีผมไปทายฟังคุณครับ ต้นไม้ใหญ่ยังยังหลายอยู่ครับ ต้นไม้โบราณ ว่างหันผมถามหาต้นมะกอกโบราณพี่น้อง หมากมันใหญ่ซ้ำกันกับอัน กับไข่ห่านนี่ไหม พี่น้องเคยเห็นหมากกอกใหญ่ ผมไม่ถามหาเห็นตะลูกมันน่ะนะ อยู่มุมนี่ กูนะครับ เป็นสาเนี่ยสองน้องนำ คนพากันปลูกกันนั่นอันนี้ได้พี่น้องนี่พูดนะ เพิ่นเลี้ยงแหนมันแหน แหนอย่างน้อนี่น้อแหนแดงบ่นี่ ทางเขาเพิ่นกับเบิ่งต้นงาไม้เพิ่นประดับพี่น้อง หากไม้พี่น้อง นี่ ป้ายเพิ่นกับคิดดีทำดีนี่ คิดดีพูดดีทำดีพี่น้อง ป้ายเรียนรู้กัน บักกะโลงบักกะโลงปลูกดอกไม้ นี่ก็ง่มกินนะล่ะพี่น้องนี่ ไม่มีหน้าเมษานี่ย่านบ่ยั่งอยู่นี่ย่านแต่เหลือแต่ป่าอยู่นี่ เป็นธงกวงพี่น้อง อันนี้ต้นยูคาดอก เจ้าของเพิ่นไปบางหันครับ เพิ่นมามาพักผ่อนนี่เถียงเพิ่นนี่ โอ้ยเบิ่งเบิ่งธงพงทาพี่น้อง ธุรกิจบักทั่วลิสงพี่น้องโอ้ทางใน เลยโพดมือ คันแห้งแล้งจังซี่ล่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่ง พอปลูกถั่วดินกับปลูกอ้อยนี่เห็นบ่นี่ป่าอ้อยพี่น้อง ต้นนั้นก็ต้นมะกอก แต่มันน้อยหน่อยพี่น้อง มันได้กลายพันธุ์เป็นน้อยหน่อยแล้วนี่ เบิ่งบรรยากาศทุ่งทา ยามแห้งแล้งมันเป็นยังไง หมู่เจ้าเคยเห็นต้นบักแต่บ่นี่ ต้นบักแต่พี่น้อง เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งพี่น้อง บักแต่บักแต่นี่ เห็นว่าครับเป็นหมากตูนนี่เต้นอยู่นี่ มันแตกเด้อพี่น้องแตกพออยู่พอยาหมากมันเละ โลนต้องขี้ดินนะป่านนี้เบิ่งต้นมันพี่น้องงาหลาย ต้นบักแต่ ต้นบักใหญ่ครับ ต้นบักแต่ อันนี้เพิ่นก็ปลูกไม้แดงขึ้นนะครับนี่ ผลพลอยได้จากตัดอ้อย คือยอดอ้อย แกงว่าได้บ่
ได้
แกงก็ได้
แกงก็ได้
เป็นทีมงานงานบ้านเฮาเบิดบ่นี่
ทีมงานมันเฮาทีมงานพญาเหี่ยว
โอ้ย <laughs> พ่อใหญ่เหี่ยว <laughs> เรายังแข็งแรงอยู่อ่ะ
เออกล้วยละสิบสี่ตัว
สิบสี่พุ่นน่ะ
อืม
บ่มีน้องมันบ่
โอ้มันออกหกตัวคนปีนี้เบิดล่ะ
โอ้ยว่าสิจองอยู่เนาะ
เบิดแล้วมันเบิดหกตัวคน ปีนี้เขาได้
วันนั้นมันสิบ่ออกเดือนละโตอยู่ว่ะสิบ สิบหกโตไหมมือตัวผู้จักโต
ตัวผู้บ่
อืม
อัน ค่อยหน่อยนะบ่
ก็ไอ้ควายออกลูกแล้วมัน มันไข่หลายตัวแล้วบ่
ตัวผู้ ตัวผู้สี่
ตัวผู้สี่
ตัวแม่สอง
เออราคาเท่าไหร่แพงบ่
แพงอยู่ดิ
ถึงล้านอยู่บ่
เดี๋ยวนี้มันเป็นคานบ่ถึงหรอก
เอาคือว่าอยู่เพิ่นค่า ไปสัมภาษณ์อยู่น้องโขงบอกว่าไอ้ สองตัวกับล้านแล้วเด้เพิ่นว่า
บ่
อืม
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ว่ายังแหล่บ่
พอใหญ่อันไหม
นี่ไหน
อันย่ายย่ายหมีไหม
โอ้เขาเติง โอ้ยเขาเจ้าราคาล้านเนาะ
ราคาล้านบ่เนาะ อ๋อ อันนี้ละไอ้ว่าได้เลี้ยงน้ำที่เจ้าบ่ราคาล้าน
บ่
อืมเอาหนัก
เลี้ยงแต่หลักแสนนี่ล่ะ
หนักหนักทางนี่อ้อยติ
อืม เฮียแล้วก็เลี้ยงแตะคุ้ย
บอกเพิ่นมาว่าตัดยืนบ่นี่
บ่บ่ได้มา
อ๋อแผนก
คะแนนเลี้ยงคุ้ย
จัดการเรื่องไฟ
เออ
ปศุสัตว์
เออ
<laughs> โอ้ย
แต่ลูกสาวกับเมียละมา
ว่า
กับคนงาน
ลูกสาว ลูกสาวได้ไผได้เคยหรอบ่
อืมได้เลยดิได้หอดหลานพุ่น
ได้หรอบ่ ได้พันล้าน
เออกับบักมาดนี่ลูกแค่สี่นี่ลูกเคยข่อย
โอ้ บ่
เออ
ผู้ใดก็มักได้
บักมาด
ของมาด
เออน้องบักเบิด
น้องเบิดบ่อืม
แต่ผู้หนึ่งก็ มีลูกสองคนละลูกโซลาแล้วแต่ว่าบ่มีผัว <laughs> ผัวมันตาย
บ่ อืม อันนี้ผลพลอยได้ตีนี่
เออ
บ่ให้ตั๊กแตนนำบ่นี่เลี้ยงบ่ตั๊กแตน
บ่แต่ก็แต่บ่เลี้ยงเลี้ยงแต่ควาย
เลี้ยงแต่ <laughs>
<laughs> เก็บไปให้ควาย
มือมือหนึงได้จักมัดล่ะนี่นับบ่
ไม่เอาคนงานเขาก็ได้ผู้ละร้อย
เอาของคนงานบ่นี่
คนงานเด้
เอาก็ว่าให้เจ้าของเออนั่นบ่บ่แม่นบ่คือเอาไผเอามันบ่
โอ้อันนี้บ่
อือ
อันอันนี้บ่
อือ
บ่อันนี้ของเจ้าของอันนั้นของน้องของ
นี่น่ะ
เออ เขาเจ้าก็มาเก็บ
โอ้ ยอดอ้อยพี่น้อง ไปให้คุ้ย ตั๊กแตนก็กินดีแต่เพิ่นบ่เลี้ยง ที่เห็นหมู่เจ้าตัดอ้อยอยู่เด้นี่ จะคนสี่ หาเข้าจะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคน
หาคน
หกก็เผย
<laughs> เอา วันของอัน
นี่แหละทีมงานนี่อยู่เสือนี่
นี่วะ
เออ
อันขันอยากได้อันนี้มาจ้างรถวัดยังอ่ะทีมงานน้องปอย
นี่แหละทีมงาน
อ่านวางไหนข้างหลังเนี่ยแฟง
แฟงเนต้า
เนต้า เอ้ยคือสีสื่อหักคือเนี่ยนี่ว่าทีมงาน
เออทีมงาน
มาเอาเด้อพี่น้องเลย จ้างบ่แพงดอก มือเท่าใดจ้างคือเหมา
เป็นมัดอันนี้มัดละสามบาทห้าสิบ
เอา ใส่มัดละสามบาทใหญ่ซ้ำใด
นี่เลย
นี่บ่
สามบาทห้าสิบบ่ได้เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำ
มัดละสามบาทเด้อพี่น้องเลย บ่เลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำเลย
บ่ หากินเอง
โอ้ มัดซ้ำทบขาใหญ่ก็ทบขาจังหน่อยพี่น้อง หากินเอง พูดอ่ะกองเอเล่เพิ่นสิได้หลายเติบอยู่ตัวนี่เนาะหน้าไผหน้ามันบ่
ไปหนามัน ได้ออกก้อนบ่ไก่พ่อลอยแล้วบ่
อืม ว่า มือหนึ่งตกเท่าไหร่ล่ะนี่เฉลี่ยไหม
แต่เก่ากะอันนี้มันตัดพันกันเลยเดี๋ยวมัด
อ่าอ่า
บานนี้ตัดใส่รถมีแต่เป็นกล่อง
อืมได้เท่าไหร่มือหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยแล้ว
ไม่แต่ละคนมันก็กองอย่างมันคนละยี่สิบกองสามสิบสี่สิบเลย
สามสี่สิบสอง
เป็นกองละสิบบาท
อืม
ตัดเป็นกล่อง
กองกองตี
เออเคลียร์ออกจากกอง
อืม ทีมงานน้องปอย อ่าอ่าลาบสวนอ้อยไปก่อนวันนี้เพิ่นตัดพุ่นอ่ะเป็นมัดเป็นมัด ลำห้วยจุ่มจังพี่น้องเลย ลำห้วยจุ่มจังฟังฟังพุ่นเป็นบ้านน้องแขกพี่น้อง ฟังทางผมยืนนี่ที่เป็นตำบลจุ่มจัง แต่ว่ามันย้อนแสงเห็นเห็นสะพานว่าพี่น้องพุ่นอ่ะ สะพานในขาม อ่าเพิ่นเอิ้นว่าสะพานเสื่อมรักพี่น้อง รถแล่นนี่ สะพานเชื่อมรัก ระหว่างบ้านจุ่มจังกับบ้านน้องแขครับ ตำบลจุ่มจัง อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับ ฟังห้วยบ้านเฮา บรรยากาศร่มรื่นครับเสียงโคข้าโคข้ามาอย่างนี้ครับมันเป็นเสือนะครับ เพิ่นตัดอ้อย ข้างข้างหลัง เสียงบุ่มบั่มบุ่มบั่มมึงตัดอ้อย รถ เพิ่นมาตัดอ้อยดังกูบับบุบับ มีหอดเรือพี่น้องเลย เรือพายเลนเด้อนี่ ลำห้วยจุมจังพี่น้อง คนน่ะสะพานเพิ่น ยาวอาดลาดพี่น้องเลย ลอยกระทงปีกไก่นี่ก็อยู่นี่ล่ะพี่น้อง แข่งเรืออยู่นี่ล่ะพี่น้องนี่ อู้นนพุ่นนั่นมองแข่งไอ้มองเพิ่นจัดงาน นี่ละลำห้วยจุมจังพี่น้องนี่ ต้นไม้ตายแล้วเด้อเหี่ยวแจกแสกนี่มันไอ้ มันเป็นดอกไม่ได้พี่น้องเอ้ ต้นจำปาเพิ่นคือต้นอีหยังนี่ ตายบ่ล่ะพี่น้อง มาแซมไหมเด้อกรรมการเลย มันตายแล้วนี่ เบื้องต้นงิ้วน้ำพี่น้องเอ้ย ว่าดอกแดงจึงครึ่งเลยพี่น้อง นกเอี้ยงก็หลาย ต้นน้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวเหรอครับนี่อันเพิ่นมาเฮ็ดน้ำ น้ำยาขนมจีนพี่น้อง ดอกแดงงาม ต้นมังงิ้วน้ำเป็นต้นหนึ่งครับ เป็นดอกแดงจึงครึ่งอยู่ต้นหนึ่ง น้ำแรงจะเป็นน้ำแรงนี่แหละ นะ ต้นน้ำเงี้ยว นะครับต้นบางไงได้ต้นงิ้วน้ำพี่น้อง พวกน้ำนกเอียง นกเอียงมาหากิน กับต้นไอ้ดอก ดอกงิ้วน้ำ โอ้เต็มต้นเลยครับนกเอียง ดูนะ เต้นของจงเจงครับน้ำทงน้ำทาย่ามนี่ ประกาศน้ำทงน้ำทานี่ครับธุรกิจอันนึงเนี่ยครับถั่วลิสงคือกันนะครับนี่เพราะท่านปลูกกันนี่มันปล่อยน้ำเขาแล้วครับนี่ เริ่มปล่อยน้ำให้มันอิ่มโตแล้วครับ สะพานนะครับสะพานเพิ่น สะพานเขาบ้าน มองรูดน้ำ